โอเค กลับมากับ Phasmophobia นะ อันนี้จะเป็นคลิปที่เล่นในวันเดียวกันกับ part ที่ 10 เลยนะทุกคน ก็คือยิงยาวมาเลยนะฮะ ก็เสียงตอนนี้กับเสียงในเกมมาต่างกันนะคะ เพราะว่าเล่นอัดคนละวันนั่นแหละ <laughs> อัดเปิดคลิปอีกวันหนึ่งหลังจากเล่นมา1วันนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันว่าจะเป็นยังไง เราจะเล่นสักกี่เกมเดี๋ยวเกมมันจะสั้นไป EMF นี่เพื่อนน่าจะเอาไปเนาะ Repel วันนี้ก็ได้อยู่แล้วก็
ยังไม่ถึง 5 นาทีแรกเลยเจอผีซะ
1 นาทีหรือเปล่าวะนะ <laughs>
เฮ้ย ถึง1 นาทีไหม
เราเอา parabolic คู่ใจของเรากับกล้องไปนะฮะ จริงๆต้นเกมจะเอา parabolic หรือเอา EMF ไปก็ได้ แต่ถ้าแบบเล่นคนเดียวเอา EMF ไปดีกว่า ตอนนี้เรามา2คนก็เลยแบบ อ่ะ2คนก็ อ้ายติดประตู <laughs> มันก็จะเอาทุกหยอกให้ได้เนาะ โอเค
ที่ได้ยินเสียงเปิดประตู
เปิดไฟแล้ว
เมื่อกี้ได้ยินเสียงเปิดประตู
คิดว่าฉันจะรู้ไหมอะ <laughs> แกคิดว่าฉันจะรู้เหรอว่าอยู่ที่ไหน
เหมือนห้องแรกนั่นแหละ เนี่ย ห้องแรกห้องแรก ห้องแรกหน้าบ้านเลย
มือลิงนะของเล่นครั้งเนี้ย เฮ้ย
โอเค
ใช่เหรอ ใช่จริงเหรอ
ก็
ทำไมฉันได้ยินตรงระหว่างโถงกับไอ้นี่อะ
หน้าบ้าน The Twins หรือเปล่า
ฮะ
เมื่อกี้มันก็เพิ่งโยนของไป The Twins หรือเปล่า
มันโยนอยู่ hallway หรือเปล่า เพราะว่าฉันเดินตรงใกล้ๆ hallway แล้วมันพูดกับฉันอะ มันตอบ parabolic ฉันนะเมื่อกี้
เมื่อกี้มันเปิดประตูอยู่
ลองดูไปเรื่อยๆก็ได้ แล้วก็ต่อด้วยกล้องกับ DOTS แล้วอีกอันนึงจะเอาไปอะไรไปก็ได้ แล้วแต่สถานการณ์เพื่อนเอาอันนี้ไปแล้ว thermo เอา thermo ไปแล้วกัน แต่ครั้งนี้ไม่ฟรีเท่าไหร่
มันตอบนะ
อะไรนะ ผีตอบเหรอ
เออผีตอบผีตอบ
โอเค ได้มาแล้วครับ Spirit Box สรุปผีอยู่ห้องไหน เฮ้ย มันโยนของตรงชั้นเลยอะ ตรงชั้นพอดีเดะ
โถงโถงโถง หน้าห้องนี่แหละ ไม่ไกลไม่ไกลผีดุอีกแล้วปะนี่ ต้องไม่เจอแต่ผีดุ ผมก็เลยดูผีอะไรอะ
มีแต่ผีดุเรา ไม่มีเราดุผีเลยอะ มัน6องศาเลยว่ะ โอ้ย อันนี้ไม่เอา <laughs> อันนี้ไม่เอาสิผี ผีตัวนี้แปลกๆ แล้วผีตัวนี้เรอได้
แบบธรรมชาติด้วย natural
<laughs>
ดูดิเห็นป่ะ
เฮ้ยมันเล่นแถวๆนี้เอาเล่นแถวๆนี้
ผีห้องโถงผีห้องโถง
ปิดประตูให้
ชื่ออะไร
ปิดประตูให้หมดไหมจะได้รู้ว่ามันเดินมันเปิดไปตรงไหน
ไม่ใช่ ผีชื่อแอนโทนี
โอ้ยติดคนติดเอ้ยติด
เอาเฮียไปเรียกชื่อมันเฉยเลยไม่ทันกูไม่เนี่ย
ประตู
ชิบหายละ เฮ้ย แกคิดว่าแก เป็นใครอะ
แต่นี่
ไม่ตอบฉันเลย คิดว่าแกเท่มากวะ อืม
มันเล่นตรงไหนวะเนี่ย เราเหลืออะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวออกไปดูข้างนอกก่อน วันนี้เหมือนเราเป็นลูกมือเลยอะทุกคน <laughs> เพื่อนจัดการหมดเลย ต้องเอากล้องไปตั้งอีกตัวหนึ่งแล้วกันถ้างั้น โอเค เอากางเขนมากางเขนให้เราหน่อย ไม่เห็นออฟแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีออฟ
เฮ้ยตกใจนึกว่าดอทเดินผ่านสะดุ้งเลย
เอ๊ะ เมื่อกี้ฉันเห็นเนี่ยเมื่อกี้ฉันเห็นแบบเหมือนเป็นออฟอะแต่เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวค่อยดู
เจ๊ได้ถ่ายน้ำดำมายัง
ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย เอาประมาณนี้แล้วกันเนาะ
สอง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 
ไม่มี
นี่ก็เล่นกันเลยประตูเนี่ย
<laughs> มันต้องการอยู่คนเดียวหรือเปล่าหรือไม่เกี่ยว ไหวไหม <laughs> มัน11 องศาแล้วนะ เฮ้ยมันมาในเล่นในห้องนี้มันอยู่ห้องนี้ แล้ว เออมันเล่นมาเล่นห้องนี้แทนแล้วอะมันย้ายห้อง
มาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะ
มันย้ายห้องย้ายห้อง ย้ายตามย้ายตาม
ใช่เหรอ ย้ายห้องเร็วจังเลยอยู่ตรงนี้
มันไป5 องศาในเนี้ย มีออฟมีออฟอีกแล้วออฟอีกแล้ว
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ห้องน้ำห้องน้ำเลย
หน้าห้องน้ำ
ในห้องน้ำเลย ไหวไหมเนี่ยดื้อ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 
เดอะทวินมันเนี่ย มีแววว่าเป็นเหมือนเดอะทวินเลย
อ๋อเหรอ
ไม่ชัวร์ผมไม่ชัวร์
เชี่ยกูไม่ได้เซ็ตจุดจุกไว้ชิบหายแล้วมึงอย่ามาเดินแถวนี้นะ เดี๋ยว
เฮ้ย
เนี่ยมันอ๋อมันทันมันจะเปิดไฟไม่ได้นี่หว่าใช่ไหมทุกคน
กูเกือบตายอี
เกือบเหมือนกันแหละเอาจริงอยู่ข้างหลังแกเลยเมื่อกี้
ไม่ใช่โยใครไม่ใช่โยใครไม่ใช่โยใคร
ไม่ใช่โยไค
เรียกวัดใจไปเลยเอาอย่างเมื่อกี้นะ วัดใจกับผีอะ
มันอยู่ตรงไอ้โรงรถเนี่ยมันก็น่าจะเดินไกลอยู่อะโทษนะกางเขนยังอยู่บนมือยังไม่ทันวางเลยผีแม่งหันแล้วเนี่ยยังคามืออยู่เลยเนี่ย
อืม แต่ถ้าเมื่อกี้ถ้าเป็นออนเรียนนี่เราก็ไม่ได้จุดไฟใช่ไหม
ไม่มีอะ
แหม่ปะ
แม่เหรอ
โอเคเราผ่านยัง
เพื่อนรักเนี่ยเหรอ quest อะไรผ่าน
โอเคจุดสมาธิสลิเทียนแล้วก็
crucifix ยังคามือยังไม่ทันวางเลย quest <laughs> อะไรผ่านกัน
ไปวางเดี๋ยวผมไปนี่กัน ทำ quest จุด smudge stick ให้ ไป ไปด้วยกันไปได้ไกล
ยังไงก็ได้อยู่แล้วอะอ้าวกินแล้วเหรอก็ไม่เป็นไร
ขอกินยาก่อน ใช่มันไม่มี quest
ยังไม่ทันย้ายของไม่ทันทำอะไรเลย
เดี๋ยวไปรออยู่ตรงโรงรถนะ
ครั้งนี้เราจะวางห่างๆเลยนะทุกคนอย่างน้อยมันช่วย slow
ถ้าตายก็ฝากจุ๊บให้ด้วย
กูมองไม่เห็นนะเพื่อนรัก <laughs> เพื่อนรักเพื่อนรักมึงอย่าเพิ่งถ่วงกูสิ มองไม่เห็นนะเพื่อนรัก กล้องเมื่อกี้มันเหยียบอันไหนนะอันนี้ โอเค
ยังไม่รู้เหรอ อ้าว อันนี้คือผีฮันใช่ไหมเนี่ย
ที่มันทำอะไรอ่ะ ฮะ ฉันยังไม่ตายใช่ไหม
เจ๊ผีมันฮันอยู่
ผีฮันเหรอ
ใช่
อ้าวนี่กูยืนแบบที่ไม่รู้ว่าฮันน่ะเหรอ อ้าวฉันยืน
เจ๊เป็นผีปะเนี่ย
ฮะ
เจ๊เป็นผีปะเนี่ย
<laughs> อ้าวฉันตายแล้วเหรอ
เอ้าแล้วเจ๊โยนไฟฉายทำไมอ่ะ
ไม่ฉันไม่ได้โยนไฟฉายฉันวางไว้ตั้งแต่ต้นเกม
เอ้าแล้วเมื่อกี้เจ๊รอดได้ไงเมื่อกี้มันฮันอยู่ไม่ใช่เหรอ
มันทันยังไงวะฉันก็เดินเดินอยู่ตรงห้องไงเนี่ยไอ้ห้องครัว
ใช่เหรอเมื่อกี้มันฮันไม่ใช่เมื่อกี้ได้ยินเสียงเดินเต็มๆเลยแล้วเปิดประตูด้วย
ฮะ คือไงนะคือกูคือบุตรของพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นผีแล้ว
เฮ้ยนี่ไงมันเผาแล้วไม่ใช่แล้วมั่วแล้วเมื่อกี้
อ้าวเหรออ่ะต่อไปก็ quest smudge stick แล้วกัน เรียกผีให้หน่อย ผีชื่ออันโตนี อันโทนี่
ผีเกิดในห้องน้ำนะ
ใช่เหรอแต่เมื่อกี้นี่มันโผล่ห้อง ลงรถเลยนะ ไม่เชื่อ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 ดูถูกตัวเองไม่จริงไม่จริงไม่จริงหน้าตาเราดีที่สุดไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ ไม่เชื่อดูถูกตัวเองไม่จริงไม่จริงไม่จริง หน้าตาเราดีที่สุด
มันเผาอันเดิมอีกแล้วเหรอ
เย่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 
โอเคตอนนี้เราไม่เอาอะไรนะ
อันโตนี่เลวิส I shoot you
ไม่ใช่เวทไม่ใช่เวท Phantom ไม่ได้ลอง ถ่าย
Who's that Pokemon
เดลเต้นไม่ใช่งั้นจะตายไปแล้ว
Is Anthony
เฮ้ยมันมาเผาข้างนอกแล้วแกอีกครั้งเดียวนะอีกครั้งเดียวจบแล้วนะ
มีกระเพราใช่ไหม โอเคอีกครั้งเดียวอีกครั้งเดียว จำไว้จำไว้จำอยู่จำตลอดจำต่อไป
เออนี่ตรงนี้คู่ใจของเรา แล้วเราต้องทำอะไรต่อ
ไปเราไปรอกันลงรถดิ รอให้ผีมันทัน
อ๋อโอเค
เราจะจูวนนี้กันแล้วเราก็จะเข้าตู้กัน หาแล้วหาแล้วหาแล้วเจ๊ลงในตู้ก็ได้คงจะทำ quest กัน เฮ้ย
งงเลย
จับจับจับยิงโกงจับยิงยิงจับ จับ
สรุปมันคือตัวอะไร
ยิงยิง ยิงจังยิงจังยิงจับจับจับตึง
<laughs> เราเจออะไรบ้างเนี่ยเขียนก็ไม่เขียนนะทุกคนดูจากรูปเห็นปะไม่มีเขียนเลยทั้งสิ้น ถ้าฟรีดก็โอ้เชี่ยเสียง Mimic มากเลยอะ เสียงเป็น Mimic มาก เพื่อนยังมีชีวิตอยู่ไหมเนี่ย
ไปแล้ว ไปแล้ว
เอาฉันออกไปด้วยฉันมองไม่เห็น
ผ่านแล้วด้วยไป บ้าน ผีเดินช้ามากเลย
อะไรทวินเหรอ
แม่ปะเนี่ย น่าจะแม่นะ
แม่อีกแล้วเหรอ
อืมมันจะแม่นะเมื่อกี้มันเดินช้ามากเลย
แม่บ่อยนะวันเนี้ย วันนี้เน้นแม่ใช่ไหม
คิดว่างั้นแหละถ้าไม่แม่ก็คนเดียวไม่ใช่โยไคแน่นอน100%ไม่ได้เดินตามมาถูกขนาดนี้ โอ้โหมันตึงเลยเนี่ย
ไม่ได้ยินที่แกพูดเมื่อกี้ <laughs> อะไรไม่ใช่โยไคอะไรหรือยัง
เอาละ อ๋อไม่ใช่โยรู้แค่ว่าไม่ใช่โยไคครับพอ
กลัว Mimic กวนตีนแค่นั้นแหละ
ตอบนี้ตอบแม่ตอบแม่เออไปกลับเลย ตอบยัง
โอเคกลับได้กลับได้ อุ้ยมันขึ้น active ไม่หยุดเลย
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
ไม่มีใครเอาเทียนหรือไฟเข้าอ่ะก็ไม่แปลกใจว่าทำไมเราถึงไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร ก็ตามนั้นแหละตามนั้นคือจบ Parabolic มาแล้วโอ้โห quest วิ quest ครั้งนี้ง่ายมาก
All right, we're here.
quest ครั้งนี้ง่ายมากเลยอ่ะ มีสมัติเอ้ยไม่ใช่สมัติมี parabolic มี motion แล้วก็ไฟ
Whoever was here must have summoned the ghost with a cursed object.
มารอบนี้ผีไม่ได้กินผมหรอก แต่มันจะเขมือบผมไปทั้งตัวเลย
ครับ ก็แกชอบไปแทงผีอะไม่แปลกใจว่าทำไมแกตาย ที่ไพ่อีกแล้วเหรอ
ใช่
เอามาให้ฉันเล่นบ้างฉันไม่ได้เล่นเลยอะ
แหม เจ๊เล่นไหนยังจำได้แล้วมั้งเนี่ย ของเกิดตรงไหนอะไรเงี้ย
ไอ้นี่ใครไปอยู่ใต้ดิน เดินไกลโคตร
ทำไมเกมนี้มันไม่ CPU ยังเลย
ปิดไปตรงประตูน่ะ เปิดทำไมฮะ แล้วก็ยุงเข้าซะหรอก
การ์ดจอที่ยังไม่ร้อนร้อน CPU
เขาพูดอะไรอยู่ข้างบนวะ คนไม่ได้ยินคือฉันด้วยไม่ใช่ใครที่ไหน ผีอยู่ไหนนะ
อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านแค่อ่อนเองกระดูก
ทำไมวันนี้เจอแต่กระดูกสันหลังอะวันนี้เมนูนี้อร่อยว่างั้น เฮ้ยผีมันมีตัวตนอยู่ปะเนี่ย แกเจอผีบ้างปะเนี่ย มันจะใต้ดินเหรอ
เจอเลย
เหงาจัดเลยเนี่ย
ไผ่อยู่ที่หนี ผีอยู่ที่ไหน อาจอยู่ใต้ดินก็ได้เนี่ยเจ๊เช็คยัง
ฉันยังไม่ได้เช็คใต้ดินเนี่ยมัวแต่มาเปิดไฟช่วยโอ้ยแย่แห่ต่อหน้าเลยใช่ไหม
ห้องนี้หรือห้องไหน
มันแห่ห้องเมื่อกี้แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเฮ้ยห้องโถงเหรอ
หรือห้องนี้
เฮ้ยห้องนี้หรือห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
แก ฉันเห็นนะ
แกไม่รอดแน่
อีเนี่ย เป็นสี่นะเมื่อกี้นี้
โอเค ยังไม่ห้านะฮะ โอเค วิ่งเหนื่อยตลอดอะ นึกว่าจะเล่นแล้วนะ เฮ้ยผีไม่กิน sanity เราไปดูผีก่อนว่ามันคือตัวอะไรก่อนดีกว่า กว่าจะเดินถึง กว่าจะไปถึงไหน ฉันก็ยังคงอยู่ ที่เดิม ทำไมวันนี้ครั้งนี้กล้องไม่บักตอนที่แล้วกล้องบักติดอยู่ข้างล่างนู่น ครั้งนี้มันขึ้นมาตรงนี้แล้วอะ เอาเข้าไป
อยู่ภายในใจ เป็นหมื่นล้านคำ บอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำ อ้าวมันปิดไฟ
มันปิดของมันเองอะเนี่ย
โยนของใส่ด้วย โคตรใจร้าย
โอเค ไม่ห้าไง
มี fingerprint นะเจ๊ตรงสวิตช์ไฟตรงทางบันไดอะ
โอเค โอเค
เป็นรอยนิ้วเลย
มันไปเล่นไกลจังปะ Ghost where are you
Where yours อะไรนะ
ฮะ
หวดไปดิเอาเปล่าไม่มีอะไรพี่ ผมแค่
อะไรอ่ะ
คิดได้เพิ่มไปหน่อย เนี่ยผมโยนของข้างนอกเลยนะลองมาคุยข้างนอกดูก็ได้
เออ มันอยู่ข้างนอกหรือเปล่าวะ เดี๋ยวไปคนแค่คุยก็ได้ หรือจะยังไง โอ้ยโอ้ย
เหี้ยแม่งโผล่มาตรงนี้
อ้าว
ปล่อยมันไป
ไม่มีใครสนใจมันหน่อยเหรอ
เออปล่อยมันไป
<laughs> ผีเหงาเลย
กูไม่ได้เอากล้องมา
ห้องอยู่ข้างล่าง วางไว้ที่เดิม วางไว้ตรงแถวประตูอะ
อ๋อผมทะลุตัวมาแล้วเมื่อกี้นะ
แม่ผีเหงาจัดเลย
เมื่อกี้โผล่มาเป็นเงาอะ
<laughs> ผีแม่งเหงาจัดเลย <laughs>
อ้าวได้
โอเค เราเกลือแล้วก็เอากางเขนไป
อ่ะผมเอา motion มาละ โอ้ motion นี่นึกว่าอุปกรณ์
ฮะ ออกฉันนี้
ทันสมัยมาก เยี่ยม
เออ เออบาลืม motion นะเนี่ย ลืมไฟด้วย
เอาอะไรไปอีกเดียว
ไฟไงไปจุด
เอาไฟอ๋อไฟแช็กเหรอ
เออ เออ มันมี quest เทียนเนี่ยจะเอาปะ เฮ้ย จุดเลยเหรอ จุดแล้วมันหายนะ พูดจริงนะมันหมด
เป็นแต่ประวัติโดนฝน
มันมีวันหมดนะ มันไม่ใช่ตะเกียงนะ รอ tier 3ก่อน tier 3มันจะจุดได้เรื่อยๆ
ต้องวิ่งไปทันต้องวิ่งไปให้ทัน
<laughs> มัน จุดโอลิมปิกหรือไงเนี่ยมันต้องวิ่ง
เฮ้ยเริ่มเล็กแล้วเริ่มกลายเป็นไอติมไอติมหนูหมาโอ้โห ไปเจ๊ต้องรีบลงแล้ว
<laughs> อะไร ไม่คิดว่าจะไม่รีบเหรอ
เป่าเทียนหน่อยครับ Happy birthday to you เอาเฮียเป่าเลย ลองยังไม่จบเลยเฮีย ห้องข้างผีก็แอบได้
เราเจออะไรกับผีตัวนี้บ้างเนี่ย ออฟก็ไม่มีหน้าตาเนี่ย
โหทำไมกูวาง motion sensor ได้แม่นมากเลยวะหลังประตูเป๊ะเลย หลังประตูเป๊ะ
แกมันไม่มีอะไรให้เรารู้เลยอะนอกจาก fingerprint อะ
ใช่
เฮ้ยโยนของในห้องนี้แหละ
เดี๋ยวเราไปคุยกับมันตรงห้องโถงตัวนี้
โอ้ยโถงอุ่นกว่าห้องในอีก
เอโย talk to me
หรือต้องการอยู่คนเดียวหรือเปล่าฉันจะได้ออกไป
to me ก็ไม่แน่นะเมื่อกี้ผมก็มาคนเดียว to me
แม่งเอ้ยกูเป็นตัวประกอบอีกแล้วซึ่งก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเปิดไฟตรงนี้ให้นะทุกคน
เจ๊เจ๊เจ๊มันเขียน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 
ถ่ายรูปไปถ่ายรูป มันมีเขียนกับ อะไรนะ เฮ้ย มันมีเขียนอ๋อมี fingerprint นี่ไง โห
จะมี poltergeist กับไมดิ้งแล้วก็
ไม่มี DOTS ไม่มี
demon อะ
orb อยู่แล้ว โอเค ก็ลองคุยเล่นกับมันดู ถ้ามันรักแกมันก็ตอบแกแค่นั้นแหละ โอ้ย motion ไม่ผ่านเนาะเพื่อน ไหน ดูหน่อยดิ โดนฮันเหรอ เออ ฮันจริงวะ <laughs> ใครไปทำอะไรวะ เดี๋ยวนะ ดูกล้องเป็น ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวเรา เฮ้ย เราลืมเอาเกลือไปปั๊ม เอาไปกันหนึ่งก็ได้มาไปปั๊มเยอะๆ เราไม่กลัวตายอยู่แล้วทุกคน ตายก็ไม่เป็นไร
จะได้ออกมาดีๆเข้าบ้างไหมเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นนะทำไมจู่ๆก็หัน
โดนหันโดนหัน
หันได้เสียงอะไรนี้
แต่เสียงเท้าเบามากเลยนะแทบจะไม่ได้ยินเลยอะ
เหมยหลิงเปล่าไปคุยกับนางดิ ลองไปคุยต่อ
ชัวร์นะ อาจจะเป็นมาหลิงก็ได้
ไป เดี๋ยวใช้เกลือสโลให้ ไม่ต้องกลัว
โอ้ เอามันเหยียบเกลือไปแล้วเจ๊
โอ้ยยังไม่ทันทำอะไรเลย
เจ๊มันเหยียบเกลือไปแล้วมันอันนี้ไม่ได้แหละ
ไอ้เฮ้ยแม่ง ไม่รู้งาน เอ้ามันเหยียบไม่เหยียบอันนี้วะ แล้วมันสับคัทเอาท์อีกแล้ว
อ้าวชิบหายแม่งตาคันเอาเลย
เฮ้ยเปิดให้หน่อยมองไม่เห็น เปิดให้หน่อยมองไม่เห็น 1 รูป 2 รูป 3 รูป
ผี motion ยังโอเค quest ผ่านหมดทุกอันแล้ว
4 รูป
ผีก็น่าจะตอบยังไม่ค่อยได้
5 รูป
ให้เดาว่าน่าจะเป็น
6 รูป
ไมลิง
เฮ้ย รูปสุดท้ายว่ะ
เดาไว้กัน
รูปอะไรดีวะ กางเขนแล้วกัน 7 รูป กล้องหมดแล้วนะ ไม่ต้องถ่ายรูปแล้ว
เดี๋ยวผมอยู่ห้องนี้ให้เจ๊เจ๊คุยคนเดียวไปก่อนเดี๋ยวผมแอบตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมรอฟังเสียงเท้าอีกทีหนึ่ง
ยังไงให้ฉันพูด spirit box เหรอ Ghost where are you Are you here Are you close Are you friendly Where are you Give us a sign Do something Ghost where are you Where are you Where are you Where are you นั่นคือตัวอะไรวะเนี่ย เหงาจัดเลย มา ต้องมีเพื่อนเล่นหน่อยแหละ เอาใครมันปิดคัทเอาท์มองไม่เห็น อยู่ที่ไหนวะเนี่ย เอามันหันไม่บอกกูด้วย แล้วกู วาระสุดท้ายของกูแล้ว ดีนะกล่องนี้มันยังไงนี่อยู่ ไม่งานไม่บอกกันเลย
ไม่ชัวร์ว่าเป็นตัวอะไรอะแต่เสียงเท้าเบามากเลยอะ
มันหยุดหันแล้วใช่ไหมเนี่ยแกปล่อยให้ฉันพูดคนเดียวต้องนาน
ไม่รู้ว่าเสียงเท้าเบาด้วยไหม อะไร I'm sorry อะ
แสดงว่าน่าจะเหมยหลิงเปล่ามันเหงาจัดเลยอะ <laughs> มันไม่ได้ยินเสียงเท้าเลยอะ
ใช่แต่ก็ได้ยินอยู่เลยนะตอนแรกผมอยู่ข้างล่างมันอะ
มันจะได้ยินอยู่ใกล้
แล้วใต้เท้ามันเลย
ๆแต่จะเอาไงต่อไหม
แกว่าตัวอะไรอะ อยู่ดีก็อยากจั่วการ์ดตายขึ้นมา
เดี๋ยวค่อยมาเล่นก่อนเอาไปวางกางเขนก่อนเดี๋ยวมันเกิดเราตาย
ระวัง ระวังนะ
โอ้ยกูมองไม่เห็นโว้ย
แกไม่รอดแน่
เชี่ยที่ไหนวะเนี่ย
<laughs>
รู้สึกว่าเราคงไม่ได้ใช้กางเขนข้างล่างแล้วล่ะ ใช้ว่างตรงนี้เลยแล้วกัน อ่ะ อ่ะเล่นมาเล่นการ์ดกัน ไหนอะอยู่ไหนอะ
แอบอยู่
ผัดกันคนละตาก็ได้มา
ได้
มอง
การ์ดใบแรกผมคือ
มองไม่เห็นนะแกออกมาข้างนอกหน่อย
เพิ่มค่าสติ อ่ะ
โอ้ย
ผมได้ค่าสติมาอันหนึ่ง
ทำไมกู
เดบิวอ่ะ
ดีจังวะทำไมกูดวงดีตลอดเลยวะ ทำไมกูดวงดีตลอดเลย ไม่หลินปะ
อืมไมลิง ไมลิง ไม่ได้อีกอ่ะ
ฮะ เปิดไฟไงมันจะเล่นมืดๆกันเหรอ
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
อ่ะมาแกโหแม่งได้เดทใบแรกแย่ที่สุดเลยอ่ะ
<coughs> เหมือนเดิมเลยเหี้ยได้ค่าสติ
เอ้ยทำไมแกได้ค่าสติวะทำไมฉันได้แต่ใบแดงๆวะ อ่ะ
อ๋อ
อะไรอะไรอ่ะ
เอามันแห่ โอเคจัวต่อ
เปิดไฟก่อนแป๊บนึงมองไม่เห็น
ลงมืด จัวแล้วนะ ตัวอย่าง
คือจะได้ Hangman นี่จะหามาก <laughs> มันจะมีคนตายผุบ
มาสำหรับผมแล้วไม่ได้หรอก ลาก่อน
ยังไม่หยุดล่าอีกเหรอวะเนี่ยไม่นึกว่าหยุดล่าแล้ว
ไม่มีผีตัวไหนสินเท้าเบาถ้อยตัวเหี้ยนี่แหละ
เออเดี๋ยว
ไปเจ๊จัว
โอเค เฮ้ยชุบชุบชุบเฮ้ยเปรี้ยวตีนได้เปรี้ยวตีนได้
อ่าสวยครั้งสุดท้ายกูขอ Hangman ได้ไหมเอ้ยไม่ชุบไปกู
เฮ้ย <laughs> คลิกผิด
เออ
กดผิดตัวขอโทษได้ไหมอ่ะ
สุดท้ายอ่ะสุดท้ายขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ Hangman
ถ้าแฮงแมนแกก็ได้ชุบขึ้นมา
กูได้เหมือนเดิมเลยใช่ปะ
อยู่ดี
ได้เลยค่าสติเอามันทำเหี้ยเลย
เดี๋ยวไปดูค่าสติแกดีว่ามันได้เท่าไหร่
เต็มร้อยอ่ะ
โอ้โห เฮ้ย ฉันน่ะกินยาเข้าไปเต็มร้อยเว้ยจนเหลือแค่นี้แต่แกเนี่ย เอ้ยเล่นไพ่ก็ดีนะอย่างน้อยมันได้มั่นใจว่าเออมันเป็นหน่วยลิงจริงเปล่าไม่งั้นไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
จริงไปต่อหมายดิ้ง ว่ารอบนี้ครั้งสุดท้ายจะไม่ผิดแน่นอน
เออมันต้องถูกชะตาเลย <laughs>
ใช่มันต้องถูก นี
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
่ ไม่ใช่1,300
ไม่ธรรมดาอุ้ยเก็บเวล30แล้วเนี่ยเวลค่อยๆตามฉันเรื่อยๆแหละ
อร่อยเลย ธรรมดา
โอเคสำหรับวัน นี้ก็จัดหนักจัด
Welcome back.
เต็มเลยนะฮะโอ้โห
I've prepared some jobs for you.
<laughs> บางทีผีก็ดุเกินเหตุนะ <laughs> คน โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย